ราศีสิงห์เนี่ย ราศีสิงห์เนี่ย
ฮะ
ปีนี้ถ้าไม่แจ้งเกิดเนี่ยมันก็
เสียไปต้องดูดวงผิดแล้วล่ะ
มันว่าหลายประกอบด้วยหลายอย่างเหมือนกันเพราะอะไรเพราะว่าที่ผมบอกว่าไอ้ราศีนี้ที่ว่าไม่แจ้งเกิดสาเหตุจากอะไรเพราะว่าที่มันเมื่อสงกรานต์เนี่ยที่หน้าบ้านคุณกรมการปกครอง
อ่า
เขาไปติดคำว่าอธิบดีไว้
ครับใหญ่โตมาก
นะ มีบุญมีบารมีนะครับ แล้วก็ในช่วงนี้ด้วยอะไรด้วยดาวเรือนเกิดดาวสีเกิดเนี่ยจะโคจรตั้งแต่เมษามาโคจรอยู่ในรอบตรงนี้
ฮะ
ไปอยู่ในรอบที่ดีมากนะครับเป็นตัวนี้นะฮะ
ครับ
มีความเป็นอุดมาตั้งแต่เมษา14 เมษามาแล้วก็มา14 เมษา
14 พฤษภา
มีพฤษภาแล้วก็มา15 มิถุนายนนี่
ครับ
วันที่15 มิถุนายนเวลา 13.26 น.ทิศยกเข้าราศีเมถุน
ครับ
มีมาตรฐานเป็นราชาโชค
โอ้
จริงๆแล้วดีมากไหมดีมาก
ดีมาก
ทำไมนะครับเพราะว่าตัวเองเนี่ยไปอยู่ในเรือนลาภ
ครับ ครับ
ก็ต้องได้ลาภนะครับ
ก็ต้องมีคนเอาของมาให้ละ
มีลาภมีโชคมีอะไรต่างๆตัวนี้
สมเป็นอธิบดี
แต่ทีนี้ลาภที่ได้มาเนี่ยมันเป็นยังไงลาภที่ได้มามันบิ่นไม่ค่อยสมบูรณ์ตรงนี้มานะหรือของที่ไม่ได้ต้องการจะเอา
ครับ อ่า
อย่างนี้เอามาให้นะครับอันนี้ ต้องการปืนคอดันไปเอา M16 มาคนละเรื่องกันนะครับอันนี้
แต่ยิงได้เหมือนกันอ่า
ก็เลยทำให้เจ้าตาเนี่ยเป็นไงครับ เวลาอยู่ตรงนี้ไปอยู่ในบ้านคู่มิตร
ครับ
ดาวคู่มิตรเนี่ยก็ไปโคจรอยู่ในเรือนอะไรอยู่ในเรือนกรรมะเพราะฉะนั้นนี่
กัมมะ
ในช่วงรอบเดือน มิถุนายนเนี่ยเห็นไหมครับว่าตัวเองเนี่ยไปหมกมุ่นอยู่ไปคุกอยู่เรื่องเกี่ยวกับการงานกับลาภผลประโยชน์
ครับ ครับ
เขาเรียกไปคุกอยู่
ไปขุกไว้เลยนะลาภผลประโยชน์
คุกไว้ ไปคุกอยู่เงี้ยนะ
ฮะ
คุกไปคุกมาได้หรือเปล่าคุกไปคุกมาก็น่าจะได้การเงินและลาภอยู่นะครับ
นี่ วันที่ 18
ตั้งแต่วันที่อะไร ไอ้ลาภการเงินเนี่ยต้องที่อะไรนะ
18 18
ระยะนี่ ไอ้จริงๆแล้วมันก็
9:35 น
มันต้องแยกเรื่องพูดก่อน
ครับ
ว่าไอ้คำว่าลาภผลประโยชน์กับการเงินการทองมันได้มาพร้อมกัน
โอ้เพราะมันใกล้ๆกันเลยนะ
มันใกล้กันมันพร้อมกันนะครับ
15 กับ 18
มันพร้อมกันอะไรกันนะครับ
15กับ 18
แล้วก็เพราะมันไปอยู่เรือนกรรมะไง
ครับ
แล้วก็ เท่าไหร่นะมันที่เท่าไหร่นะ
18
เขานี่จะต้องทำความสำเร็จก่อน
อ๋อ
นะครับทำความสำเร็จก่อนแล้วก็มาไอ้ดาว
ถึงจะได้เงิน
ได้เงินก่อนแล้วก็มาได้งานที่หลังพร้อมกันนะเงินกับงานมาพร้อมกัน
อ๋อ เงินกับงานมาพร้อมกัน
มาพร้อมกันโดยเฉพาะที่ 18เนี่ยมันก็ยืนยันเลยว่าคุณจะต้องมีความสำเร็จในเรื่องเกี่ยวกับการงาน
ครับ18 ครับ
กับอะไรกับการเงิน
กับการเงิน
มันอยู่ด้วยกันเลย
งานกับเงินมาคู่กันเลยอ่ะครับ
แล้วเป็นคู่ธาตุด้วย
แล้วเป็นคู่ท่ากันอีกนะฮะ ยืนยันเลยว่าได้เพราะว่าดาวอาทิตย์ก็ ยังเป็นลาภให้ด้วยนะ
คู่ ดาวคู่ธาตุเนี่ยเทียบเท่ากับดาวมหาเทียบเท่ากับมหาจักร
อ๋อถ้าอ๋อคู่ธาตุสองตัวเท่ากับหนึ่งมหาจักรครับ
คู่ธาตุเทียบเท่ากับมหาจักร
ก็ต้องเก่งมากสิเรื่องการงาน
ไอ้คำ ว่ามหาจักรมันหมายถึงเลยคู่ธาตุเทียบเท่ากับมหาจักรก็เหมือนว่า หมายถึงอะไร หมายถึงว่าเหน็ดเหนื่อย
อ๋อมหาจักรต้องเหน็ดเหนื่อยการงาน
เหน็ดเหนื่อยถึงจะได้ต้องเหน็ดเหนื่อยแล้วถึงจะได้
ต้องได้เหงื่อหน่อยอ่า
นะเหน็ดเหนื่อยถึงจะได้นะครับได้เงินได้ละได้งานได้ลาภได้สามอย่างเลยนะครับอันนี้
ครับ ครับ
โดยเฉพาะวันที่ วันที่ 14
วันที่10
เกิดจันทร์เพ็ญ
ครับ
ฟูมูลปุรณะมีในราศีพิจิกระยะ29องศาเวลา 18.52 น.
มิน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 
นะครับอันนี้นี่ มิ่นนะครับ ไป ก็ ไปตัดระหว่างพระรหัส
แล้วมา
นะระหว่างพระรหัสตัวนี้โดนพิษสุนัข
ระหว่างพฤหัส ครับ
เพราะฉะนั้นนี่การได้นี่ก็โดนตำหนิโดนกล่าวหาโดนกล่าวหาด้วยอะไรด้วยทำนองนั้นนะฮะอันนี้
อ๋อไม่ใช่ได้มาเพียวๆ
นะครับ ส่วนในเรื่องเกี่ยวอะไรส่วนในเรื่องเกี่ยวกับคู่
ครับคู่ย้ายมาวันที่13ครับ
ไอ้ก่อนวันที่13เนี่ยมันมีอะไรมาเลงที่หน้าบ้านก่อนมันมีพระเสาร์มาเลงตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ตั้งแต่วันที่
มีพระเสาร์ ตั้งแต่29 เมษายนเป็นต้นมา
29 เมษายนเปิดบ้านมาปุ๊บเจอใครเจอพระเสาร์เล็งหน้าบ้าน
เจอพระเสาร์ ขายคนกรกฎนั่นแหละ
ไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนกันก็ไม่เหมือนกันไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันนะ ครับ
ทำไมถึงไม่เหมือนกัน
ทำไมครับ
เพราะว่าถ้ากรกฎเนี่ยเจ้าบ้านเลขอะไรเลข 2 2 กับ
เลข2
7คู่อะไรคู่พัดพลาด
ผู้ พัดพราก
แต่ถ้าเกิดอันนี้อะไร
1 กับ 7
1 กับ 7คู่อะไรคู่ธาตุไฟ
คู่ธาตุไฟออกกลายเป็นดีอ๋อ
ไม่จะดีไม่ดีเราไม่รู้จักเอาทีละประเด็นต้องแยกเรื่องพูดแต่ให้รู้ว่าไม่เหมือนกัน
ครับ ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันเท่านั้นเอง
ถึงแม้เสามะเร็งลัคนาแต่ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันแต่ให้รู้ว่าเล็ง
ครับ
ไอ้เสาเล็งมันไม่ดีอยู่แล้วนะมัน
ครับ
ก็จะมีความเครียดเกิดขึ้น
ครับ
มีความกังวลมีความเครียด ลักษณะ เรื่องคู่ครองก็เกิดการแห้งแล้งเบื่อหน่ายอะไรแบบนี้ไปแต่อย่างนี้ลักษณะอย่างนี้ไอ้การทำงานเป็นลักษณะอย่างนั้นมีความกังวลในเรื่องเหล่านี้เกิดขึ้น
ครับเบื่อคู่ครอง
นะฮะ จะใช้คำว่าเบื่อหรือเปล่าเนี่ยเราก็ไม่แน่ใจเท่าไหร่นักนะฮะ เดี๋ยวต้องไปหาคนเกิดลัคนาราศีอันนี้ก่อนให้
เดี๋ยวต้องไปดูราศีสิงห์ว่ามันจะเบื่อคู่มันไหม
ว่ามันใช่ นี่ลักษณะนี้
นะฮะ
แต่ให้รู้ว่ามีพระเสาร์มะเร็ง
ครับ
นอกจากคุณอะไรคุณเนี่ยเกิดลัคนาราศีสิงห์คุณมีพระราหูอยู่ตรงนี้
ครับ
หรือคุณมีพระราหูอยู่ตรงนี้
อันนั้นดีเลย
อันนี้ดีแน่นอนนี่ครับอันนี้นะฮะดีแน่นะครับ
ครับ
แล้วก็ ดาวคู่เนี่ย ส่วนดาวจริงๆเลย ดาวคู่อยู่ไหนไปอยู่ตรงนี้
ครับ
นี่ นะฮะอยู่ตรงนี้นะฮะอยู่ตรงนี้
เป็นสุภะ ครับ
เดี๋ยวพระราหูตัวเนี้ยจะไปตัดระหว่างคานที่วันที่15 มิถุนายน
15 มิถุนายน
ก็จะทำให้เจ้าไอ้เรื่องอะไร เรื่องเกี่ยวกับ
ผู้หลักผู้ใหญ่
หุ้นส่วนคนรัก นี่นะ
อ๋อ
หุ้นส่วนคนรักจะได้ตำแหน่งคู่ธาตุ
ครับ
ทำไปจะทำให้เจ้าตานะไปถึงอยู่ในภพสุภะเจ้าชะตาใช่ไหม
ครับครับ
สามารถช่วยเหลือเจ้าชะตาได้อะไรได้นี่นะ
มาจุนเจือได้
นะฮะช่วยเหลือได้อะไรได้นะครับ
ครับแล้ว
สุภะไม่ว่าช่วยเหลือไม่ใช่จุนเจือไม่ใช่จุนเจือ
ช่วยเหลือ ช่วยเหลือ
นะฮะ
แล้วพอวันที่27นะดาวอังคารก็เข้ามาครับเข้ามาในสุภะด้วย
ทีนี้เวลาดาวอังคารเข้ามาเนี่ย
ครับ
อังคารราหูขู่ท่านทัก
ครับ
มักแฝงรักเสพสู่คู่ของเขา
อืม
นี่เพราะฉะนั้นเวลาอังคารมาเนี่ยมฤตยูเนี่ย รอท่าตั้งท่าแล้ว
<laughs> นะ
มฤตยูหน้าที่คือทำอะไร
ทำอะไรครับ
พลิกชีวิต
อ๋อเป็นผู้พลิกชีวิต
อ้าวโถพระราหูเนี่ยมันพลิกชีวิตอย่างเดียวไม่มีอาชีพอื่น
ครับ
นะ
เราอยู่เนี่ยนะพลิกชีวิต
ใครจ้องอ่ะ ก็พลิกไปซ้ายไปขวาพลิกดีก็ได้พลิกร้ายก็ได้
แล้วแต่
แล้วแต่เหตุการณ์
เหตุการณ์
นี่นะก็พลิกเลยแล้วก็พลิกเลยนี่นะฮะ
ครับ
แต่การพลิกลักษณะอย่างนี้
ครับ
น่าจะให้คุยกับเจ้าชะตามากกว่านี่น่าจะให้คุยกับเจ้าชะตามากกว่า
ฮะ เพราะยังอยู่ในภพผู้ให้นะ
มีการแยกรักกันมีการแยกรักกันด้วยอะไรกันด้วย
ครับ
นะฮะมีการแยกรักกันอะไรกันนี่ดาวคู่ครองนะ
ดาวคู่ครอง
ดาวคู่ครองมีลักษณะนี้นะครับแต่ให้คุณมากกว่าเสีย ให้คุณมากกว่าเสียนะฮะ ดาวการงานที่บอกแล้วดาวพระศุกร์นี่หลังจากที่18แล้วประสบความสำเร็จเรื่องเกี่ยวกับการงาน
อย่างมาก
งานกับเงินมาพร้อมกัน
ครับ
นะฮะมาพร้อมกันนะฮะ
ก็สมบูรณ์แล้วราศีสิงห์นะครับเราไปราศีกันกันต่อเลยครับอาจารย์
ครับ ครับ